แจ้งข่าวดีครม.เห็นชอบขยายระยะเวลาต่อใบอนุญาตทำงานในลักษณะรูปแบบ MOU สำหรับแรงงานกัมพูชาและเมียนมาที่นายจ้างได้ยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการการจ้างแรงงานต่างด้าวภายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้ว สามารถอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว และอนุญาตให้ทำงานเป็นเวลา หก เดือนค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จนถึง สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เพื่อให้นายจ้างยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวตามขั้นตอน เมื่อต่อใบอนุญาตแล้วแรงงานจะอยู่ได้จนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และสามารถต่ออายุได้อีก สอง ปีค่ะสำหรับแรงงานสัญชาติลาวและเวียดนามที่ได้รับอนุญาตทำงานตามมติคณะรัฐมนตรีจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวเป็นเวลา สาม เดือนค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เพื่อให้นายจ้างยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการการจ้างแรงงานต่างด้าวตามขั้นตอน เมื่อต่อใบอนุญาตทำงานแล้วแรงงานจะอยู่ได้จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะสำหรับนายจ้างหรือผู้ประกอบการท่านใดที่ไม่สะดวกดำเนินการด้วยตัวเองบนจ.เดอะเฟิร์สเรายินดีให้บริการนะคะ สนใจติดต่อบนจ.เดอะเฟิร์สได้ที่ ศูนย์สอง เก้าสี่เก้า ศูนย์หกเก้าเก้า ค่ะ